สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิง Tanaree Miengmarn ม.202 เลขที่ 13 วันนี้จะมาท่องลำดับพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาค่ะ ลำดับที่ 1 ราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 พระเจ้าอู่ทอง ลำดับที่ 2 ราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระราเมศวรครองราชย์ครั้งที่ 1 ลำดับที่ 3 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 1 ขุนหลวงพะงั่ว ลำดับที่ 4 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระเจ้าทองลัน ราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระราเมศวรครองราชย์ครั้งที่ 2 ลำดับที่ 5 ราชวงศ์อู่ทอง สมเด็จพระรามราชาธิราช ลำดับที่ 6 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระอินทราชาเจ้านครอินทร์ ลำดับที่ 7 พระบรมราชาธิราชที่ 2 เจ้าสามพระยา ลำดับที่ 8 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ลำดับที่ 9 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 ลำดับที่ 10 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 ลำดับที่ 11 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 4 หน่อพุทธางกูร ลำดับที่ 12 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระรัตดาธิราช ลำดับที่ 13 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระชัยราชาธิราช ลำดับที่ 14 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ พระยอดฟ้าหรือพระแก้วฟ้า ขุนวรวงศาธิราช ลำดับที่ 15 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ลำดับที่ 16 ราชวงศ์สุพรรณภูมิ สมเด็จพระมหินทราธิราช ลำดับที่ 17 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช ลำดับที่ 18 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ลำดับที่ 19 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระเอกาทศรส ลำดับที่ 20 ราชวงศ์สุโขทัย พระศรีสวภาค ลำดับที่ 21 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ลำดับที่ 22 ราชวงศ์สุโขทัย สมเด็จพระเชษฐาธิราช ลำดับที่ 23 ราชวงศ์สุโขทัย พระอาทิตยวงศ์ ลำดับที่ 24 ราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ลำดับที่ 25 ราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จเจ้าฟ้าไชย ลำดับที่ 26 ราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา ลำดับที่ 27 ราชวงศ์ปราสาททอง สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ลำดับที่ 28 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเพทราชา ลำดับที่ 29 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 8 พระเจ้าเสือ ลำดับที่ 30 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ 9 พระเจ้าท้ายสระ ลำดับที่ 31 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ลำดับที่ 32 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ลำดับที่ 33 ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาศอมรินทร์ หรือพระเจ้าเอกทัศ สำหรับวันนี้ขอจบการท่องลำดับพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ